ลุงได้รับความเดือดเดือดร้อนยังไงที่การทำถนนก่อสร้างเนี้ย
อ่า อ่า ผมได้รับความเดือดร้อนจากไอ้บริษัทไทยพิพัฒน์เนี่ย
อืม
มาทำอยู่ที่ถนนใหญ่
อืม
ระหว่าง สี่แยกไฟแดง
อืม
ก็ไปทางอ่าคลองสนน่ะ
ครับ
แล้วก็ มันมาขูดขูดทำทางทำอะไรไว้
ครับ
มีอุบัติเหตุมีอะไร ก็ไม่เห็นมีใครมารับผิดชอบเรื่องไอ้ รถล้มรถอะไรเงี้ยเขา ประชาชนเดือดร้อนเอาไปอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ทุกบ้านมีคำถามถามมาว่าคำถามเดียวว่ามาทำไว้ทำไมไม่ทำมาเลย ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสามเดือนแล้วนะเนี่ย
ครับ
สิ้นเดือนธันวาเนี่ย ก็ไม่รู้ผมก็ไปร้องเรียนตามที่ นายกสมาคมเทศบาล
อืม
แล้วก็ไปที่อำเภอ
อืม
ร้องเรียนแล้วก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
แล้วเขาไม่บอกความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ไม่มีใครบอกอะไรเลยครับ
ก็ยังเฉยทั้งป่านนี้
เอ่อ นายอำเภอก็บอกจะไปปรึกษา อ่าผู้ว่า
อืม แล้วจะให้ดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ก็ผมก็อยากจะให้เขามาทำอะไรก็ทำให้เรียบร้อยไปเลย ติดต่อไปไม่ใช่มาทิ้งทิ้งไว้อย่างนี้